น้องๆรู้ไหมว่าเงินไม่ใช่แค่โลหะตัวนำไฟฟ้าจริงๆแล้วเงินใช้ประโยชน์อีกได้เยอะแยะมากมายเลยนะไม่ว่าจะเป็น antiseptic ฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่เราใส่ในยาล้างแผลในครีมทาแผลเวลาติดเชื้อ ตัวยาเราเรียกว่า silver sulfadiazine กระทั่งใส่ลงไปในผงซักฟอกยังได้เลยนะเราก็ใส่ silver ลงไปเราเรียกว่าผงซักฟอก silver nano น้องๆรู้จักเงินกันแล้วนะจ๊ะคะบ้าไม่ใช่เงินนี้ เงินเป็นธาตุตัวที่ 47 ในตารางธาตุเป็นโลหะที่นำไฟฟ้าได้ดีเป็นอันดับหนึ่งเลย ดีกว่าทองแดงที่ใช้ทำสาย <laughs> ไม่หลงกลและรอบนี้นะเจ้าค่ะออกไป ในสมัยก่อนเงินพดด้วงก็ทำจากเงินจริงๆเมื่อเราจะไม่เรียกมันว่าเงินพดด้วงหรอกเจ้าค่ะจนกระทั่งโลหะที่ใช้ทำเหรียญเงินพดด้วงมันมีมูลค่าเกินกว่าตัวค่าเงินซะอีก เลยหาโลหะอื่นมาแทนอะไรดีล่ะเจ้าค่ะนะก็ต้องเป็นนิกเกิลดีบุกเอามาใช้ทำเหรียญบาทแทน แต่เราก็ยังคงเรียกสิ่งเหล่านี้ว่าเงินเงินเงิน เงินเท่านั้นที่ knock everything ธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้โบยบิน อย่างสมัยนี้จีนเลยเนี่ย เวลาที่จะเอาอาหารมาให้จักรพรรดิกินต้นห้องจะต้องเอาตะเกียบนะ ซึ่งทำจากเงินจิ้มลงไปในอาหารกรอบสารพิษ ซึ่งเป็นสารหนูจะทำปฏิกิริยากับเงินกลายเป็นตะกอนสีดำทำให้รู้ทันทีเลยว่ามีคนกะจะวางยาพิษใช่ไหมล่ะแล้วยังเจอเงินอยู่ในทุกวันคือที่กระจกเงานั่นเองนะเราก็จะมีสารประกอบเงินประเภทหนึ่ง ที่เราเอาไปเคลือบหลังกระจกใสจากกระจกใสก็จะกลายเป็นกระจกเงาทำให้เห็นนะตัวเราได้ในภาพสะท้อนนั่นเองเจ้าค่ะ แล้วเงินยังใช้ทำอะไรได้อีกนะน้องพิมพ์ในคอมเมนต์บอกได้เลยนะเจ้าค่ะ